คลิปนี้พามาดูคอมเมนต์ของชาวพม่ากันครับ หลังจากที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนชายแดนที่กำลังมีความตึงเครียดหนักในขณะนี้ หลังจากที่กองทัพบกของไทยสั่งกองกำลังว้าแดงเร่งถอนทหารให้พ้นฐานปฏิบัติการเขตผืนแผ่นดินไทย ทางด้านเว็บไซต์ข่าวสดรายงานว่าแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่ระดับสูงกองกำลังทัพกู้ชาติแห่งรัฐฉาน เอส เอส อาร์ เปิดเผยว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนบริเวณดอยหนองหลวงและดอยหัวม้าด้านตรงข้ามพื้นที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนกำลังอยู่ในภาวะตึงเครียดอย่างหนักโดยพบว่ากองทัพว้า ยู ดับเบิลยู เอส เอ ในพื้นที่บ้านคายหลวงได้มีการเสริมกำลังทหารพร้อมอาวุธหนักจำพวกคอแปดหนึ่งมิลลิเมตรและคอหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรเข้าเพิ่มเติมที่ฐานดอยหัวม้าฐานหนองหลวงและฐานย่อยอีกรวมห้าฐานหลังจากทราบมาว่าทางการไทยสั่งให้กองกำลังว้าแดงถอนทหารออกจากพื้นที่ไทยก่อนหน้านั้นครับในช่วงวันที่ สิบแปด สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สมาชิกระดับสูงกองกำลังว้าแดงจำนวน หก คนได้เดินทางมาพบปะกับเจ้าหน้าที่ไทยในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อที่จะหารือปัญหายาเสพติดการลักลอบเข้าเมืองและการลุกล้ำแผ่นดินไทยของกำลังว้าในพื้นที่ดอยหัวม้าและพื้นที่ใกล้เคียงโดยทางฝ่ายไทยได้ขอให้ว้าแดงถอนกำลังที่ลุกล้ำเข้ามาในเขตไทยทางคณะผู้แทนของว้าแดงได้รับข้อเสนอของฝ่ายไทยไปรายงานให้กับกองบัญชาการกองทัพว้า ยู ดับเบิลยู เอส เอ ที่เมืองปางซางและจะให้คำตอบฝ่ายไทยภายใน สามสิบ วันหรือวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้ก่อนหน้านั้นย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กองกำลังว้าแดง ยู ดับเบิลยู เอส เอ กองพลน้อยที่ เจ็ดเจ็ดแปด ได้สั่งการให้กองกำลังติดอาวุธทหารว้าแดงที่วางกำลังเผชิญหน้ากับทหารไทยรวบรวมพิกัดที่ตั้งของฝ่ายไทยและกองทัพกู้ชาติแห่งรัฐฉาน เอส เอส เอ พร้อมถ่ายภาพหลักฐานที่มั่นทหารไทยและรายงานให้กับกองบัญชาการกองทัพว้าเมืองปางซางเป็นการด่วนทางด้านการเคลื่อนไหวของหน่วยทหารไทยพบว่าได้มีคำสั่งให้กองพันปืนใหญ่ในสังกัดกองทัพภาคที่สามทำการสำรวจวางปืนใหญ่สนามเพื่อเตรียมการยิงสนับสนุนให้กับทหารราบของไทยหากเกิดเหตุการณ์เข้ายึดที่มั่นของว้าแดงที่อยู่ในเขตไทยแหล่งข่าวของกองทัพสหรัฐว้าหรือว้าแดงครับได้เปิดเผยกับสื่อ อาร์ เอฟ เอ ว่าสิ่งที่ทางการไทยเรียกร้องนั้นเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้โดยระบุว่าพื้นที่ทางการของกองทัพว้าประจำการอยู่นั้นไม่ได้อยู่ในเขตไทยและไม่ได้อยู่ในพื้นที่ควบคุมของกองทัพพม่าแต่อย่างใดจึงไม่สามารถทำตามข้อเรียกร้องดังกล่าวได้และไม่ว่าใครจะร้องขอให้ถอนออกจากพื้นที่ก็จะไม่สามารถทำตามได้โดยระบุว่าทางกองทัพว้านั้นแค่ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของตัวเองเท่านั้นทางว้ายังระบุกับสื่ออีกว่าไทยไม่ควรใช้การกดดันเช่นนี้ต่อกองทัพว้าเพราะกองทัพว้าไม่ได้ลุกล้ำอธิปไตยเข้ามายังฝั่งไทยแม้แต่คืบเดียวถ้าหากฝ่ายไทยลุกล้ำเข้าไปในเขตว้า ทางว้าก็จะมีวิธีการตอบโต้ ในหลายปีที่ผ่านมาครับทางกองทัพไทยก็ได้มีการเจรจากับว้าแดงเพื่อที่จะให้ถอนกำลังออกจากฐานดังกล่าว แต่ทางว้าแดงปฏิเสธและยืนยันเสมอว่าหากทหารไทยบุกเข้าไปในฐานของว้า ทางว้าจะตอบโต้อย่างสาสมทำให้เกิดปัญหาคาราคาซังต่อเนื่องมานานกว่า สิบ ปีหลังจากที่สื่อของพม่าได้มีการแชร์ข่าวนี้ออกไปนะครับ ก็ทำให้พวกเขาเนี่ยได้มีการพูดถึงเหตุการณ์นี้อย่างมากนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร ชาวพม่าคนแรกเขาบอกว่าฉันคิดว่าเราสามารถใช้ประโยชน์จากความไม่มั่นคงทางการเมืองและเข้าควบคุม คนถัดมาในคนนี้เขาบอกว่าฉันอยากเห็นการต่อสู้ ชาวพม่าคนถัดมาครับ นี่จะเป็นการแสดงที่น่าดูความคิดเห็นชาวพม่าคนต่อมาคนนี้เขาบอกว่าหากค่ายนั้นก่อตั้งเกินสองปีถือว่าเป็นทรัพย์สินของเมียนมา ชาวพม่าคนถัดมาครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าในฐานะแรงงานพม่าในประเทศไทยควรมองว่าเป็นปัญหาระหว่างภูมิภาคว้าและประเทศไทยดังนั้นดังที่ผู้นำว้ากล่าวว่าการปฏิวัติในช่วงฤดูใบไม้ผลิของชาวพม่าเป็นปัญหาระหว่างชาวพม่าความคิดเห็นถัดมาบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปไม่ต้องกังวลไม่มีอะไรเกิดขึ้นชาวพม่าคนถัดมาครับอ่านคอมเมนต์แล้วรู้สึกเลยว่าเพื่อนไม่มีความบริสุทธิ์เป็นเรื่องน่าเสียดายที่คนของเราไม่มีสามัญสำนึกส่วนคนถัดมาครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นกลยุทธ์ของหมาจีนดังนั้นการกำจัดศัตรูหลักหมาจีนกับไทยให้สิ้นซากเรามารวมพลังกันเถอะคอมเมนต์ถัดมาครับค่ายนั้นเป็นสถานที่ที่เกิดสงครามระหว่างพม่ากับไทยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ชาวพม่าคนถัดมาคนนี้เขาแสดงความคิดเห็นแบบประชดประเทศของตัวเองว่าสิ่งเดียวที่ไม่สามารถปกป้องประเทศได้คือกองทัพเมียนมามันไม่มีทางที่จะกดขี่ประชาชนได้เลยชาวพม่าคนถัดมาครับคนนี้ได้ตั้งคำถามว่าถ้าเป็นที่ดินของประเทศไทยบอกฉันทีว่าค่ายถูกสร้างขึ้นเมื่อไหร่คุณไม่รู้หรือว่าค่ายถูกสร้างขึ้นเมื่อไหร่ต่อมาครับชาวว้าสร้างค่ายชายแดนและหารายได้จากการลักลอบขนยาเสพติดหลายแสนตันข้ามชายแดนทำลายชีวิตของเยาวชนในประเทศไทยส่วนคนถัดมาได้แสดงความคิดเห็นว่าไม่ว่าฉันจะพูดยังไงถ้าพวกว้าถูกโจมตีกองทัพและคนอื่นๆจะเข้าร่วมกับพวกว้าแน่นอนนั่นคือความรักชาติถัดมาประเทศไทยกำลังต่อสู้เพื่อรักษาสันติภาพแต่มือสีดำขนาดใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังกลับรอแค่ฝนต่อมาครับฉันสนับสนุนประเทศไทยแม้ว่าฉันจะอยู่ต่างประเทศความคิดเห็นต่อมาประเทศจะสงบสุขหากผู้นำกองทัพว้าทั้งหมดวางอาวุธลงความคิดเห็นคนถัดมาครับหากแตะต้องว้าก็เหมือนกับแตะต้องพม่าสหายร่วมชาติทั้งหลายจงสามัคคีกัน ต่อมาครับกองทัพไทยจับมือกับมินอ่องลายกองทัพว้าขายอาวุธให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ที่ต่อต้านรัฐประหารดังนั้นพวกเขาจึงต้องการความช่วยเหลือจากไทยเพื่อทำลายล้างกลุ่มว้าให้สิ้นซากจากความคิดเห็นนี้ครับคนต่อมาได้เสริมว่าแน่นอนว่าประเทศไทยจะไม่พลาดโอกาสนี้เส้นแบ่งเขตแม้แต่เส้นด้ายก็ไม่สามารถสูญเสียได้แม้แต่เส้นเดียว คนถัดมาครับเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นเมื่อครั้งหนึ่งในสมัยของพลเอกเต้นเซนในสมัยนั้นเมื่อพลเอกเต้นเซนผู้ยิ่งใหญ่เดินทางมาที่ประเทศไทยและจัดการเรื่องต่างๆได้สำเร็จสถานการณ์ก็สงบลงประมาณสิบปีแต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับเข้าสู่เส้นทางเดิมแล้วนี่เป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาแต่ถ้ามันซับซ้อนขึ้นมันอาจกลายเป็นอิสราเอลและปาเลสไตน์ก็ได้ไม่ว่าแม่และพ่อจะพูดอย่างไรก็ตามประเทศไทยกำลังทำการทดสอบเลือดที่จริงแล้วพวกเขาเพิ่งส่งทหารไปประจำการที่ชายแดนที่นั่นคือจุดที่ประเทศไทยเมียนมาลาวและแม่น้ำโขงมาบรรจบกัน จากแม่นี้คนต่อมาได้เสริมว่าไม่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำโขงแต่เกี่ยวข้องกับฝั่งแม่กลองด้วยรัฐบาลไทยยืนกรานเรื่องชาวพม่ามาโดยตลอดและไม่เคยขจัดการนองเลือดได้จึงยากที่จะปองดองกับนโยบายของประเทศไทยความคิดเห็นต่อมาชาวว้าเป็นส่วนหนึ่งของเมียนมาไทยควรเจรจาเรื่องนี้กับรัฐบาลปัจจุบันจากนั้นรัฐบาลปัจจุบันควรปรึกษาหารือกับชาวว้าในประเทศของตนเองการที่ไทยใช้กำลังเพื่อพูดคุยกับชาวว้าโดยตรงหมายความว่าไม่มีรัฐบาลในเมียนมาหรือไม่หรือหมายความว่าพวกเขาไม่สนใจรัฐบาลทหารพม่าชุดปัจจุบันหรือไม่ต่อมาครับประเทศใดจะเคารพเมียนมาที่มีปัญหามากมายไม่มีระเบียบหากประเทศนี้ยังคงวุ่นวายประเทศทั้งประเทศจะกลับไปสู่การเป็นทาสในไม่ช้าปัญหาหลักของเมียนมาคือรัฐธรรมนูญหากเปลี่ยนเป็นรัฐธรรมนูญที่ทุกคนยอมรับได้ปัญหาจะได้รับการแก้ไขประเทศของเราล้าหลังในทุกๆด้านไม่สามัคคีกันและวุ่นวายผู้นำมีอำนาจในปัจจุบันก็ยากจนมากเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดหากพวกเขาไม่มีทักษะและความกล้าหาญเช่นเดียวกับ ยู ดับเบิลยู เอส เอ คนทั้งประเทศจะต้องตกเป็นทาสในไม่ช้านี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความคิดเห็นถัดมาครับไม่ควรมีสงครามกับไทยมีคนพม่าเป็นล้านคนในไทยหากมีสิ่งที่ต้องการทำก็ต้องทำก่อนว้าก็ต้องยอมรับด้วยพูดคุยได้ที่นี่มาปรึกษาหารือกันขอบคุณคนไทยด้วย คนถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าทำไมคุณถึงขอให้ฉันถอนตัวออกจากดินแดนของฉันประเทศอยู่ในความสับสนวุ่นวายและไม่มีใครสนใจเพราะอำนาจปัจจุบันถูกยึดครองโดยหัวขโมย คนถัดมาครับไม่รู้ว่าคนไทยเหล่านั้นเคยมีประสบการณ์หรือสัมผัสสนามรบมาก่อนหรือเปล่าและคอมเมนต์สุดท้ายครับคนนี้เขาบอกว่าหากคุณไม่ทำตามที่เพื่อนบ้านต้องการคุณจะกลายเป็นภาระให้กับคนที่ทำงานเป็นทาสในประเทศไทยเพื่อหาเลี้ยงชีพและทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นคอมเมนต์ของชาวพม่าที่ได้เข้ามาพูดถึงสถานการณ์ความตึงเครียดที่ชายแดนจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของแอดมินด้วยนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ